สวัสดีครับ หลายครั้งนี่ผู้ป่วยกลัวหมอนะครับ แล้วก็เวลาที่เป็นอะไรรุนแรงเนี่ยก็ไปหาแพทย์ทางเลือก สุดท้ายก้อนมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ท้ายที่สุดยังไงก็ต้องมาหาหมออยู่ดีนะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะอยู่บ้านได้นะครับ มันมีความเจ็บปวดทรมานบ้าง มันมีภาวะเลือดออกบ้างนะครับ วันนี้จะพูดให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมเฟะนะครับ มาเล่าประวัติผู้ป่วยรายนี้ให้ฟังนะครับ เป็นผู้ป่วยหญิงนะครับ ก็เป็นมะเร็งเต้านมระยะ ที สี่ ที สี่ ก็คือมีการกินของมะเร็งมาที่ผนังหน้าอกนะครับ อาจจะกินเข้าไปที่ซี่โครงก็ได้ กินมาที่ผิวหนังก็ได้นะครับ ผู้ป่วยก็ได้รับการ รักษาด้วย การให้ยาเคมีบำบัดนะครับ แล้วก็ตามด้วยการผ่าตัด ที่เต้านมข้างซ้าย แล้วก็ตามด้วยการฉายรังสีที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ ก็ดูแล้วการรักษาก็ได้ผลดีนะครับ ก้อนก็ยุบไปหมด ถึงแม้ตอนแรกจะเป็นระยะที่สามไปปลายก็สามารถรักษาได้นะครับ สามปีถัดมา ผู้ป่วยก็เริ่มมีก้อนกลับมาตรงแผลผ่าตัดเดิมนะครับ อยู่ตรงกลางหน้าอกนะครับ ไปที่โรงพยาบาลเดิมนะครับ ก้อนก็ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอก้อนโตขึ้นมากๆ ก็มาดูรูปนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือก้อนที่อยู่ตรงกลางหน้าอกเลย จะเห็นว่าก้อนใหญ่มากนะครับ ก้อนใหญ่กว่ากำปั้น แล้วก็กินเข้ามาที่กระดูกบริเวณหน้าอกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นที่เดียวกันทางด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าก้อนใหญ่ทีเดียว แล้วก็ตรงแผลเนี่ยมันก็เลือดออกทุกวัน คนไข้มาหาหมอนี่ต้องเอาผ้าก๊อซพอกเอาไว้นะครับ พอกไว้เหมือนเป็นเหมือนเป็นหมวกอะนะครับ เพื่อทำให้เลือดเนี่ยมันไม่ไหลแฉะ อันนี้โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ก้อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้าเราให้ยาเคมีบำบัดก้อนส่วนใหญ่ก็จะยุบลงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือเรื่องภาวะเลือดออก บางทีเลือดมันออกมากนะครับ เรารอให้ให้ยาเคมีบำบัดแล้วจะทำให้เลือดหยุดเร็วเนี่ยค่อนข้างยาก ในกรณีเช่นนี้เนี่ยถ้ามาเจอหมอรังสีรักษาก็จะได้รับการฉายรังสีนะครับ เพื่อที่จะหยุดภาวะเลือดออก คราวนี้การฉายรังสีเนี่ยถ้าเราหวังผลแค่หยุดภาวะเลือดออกเนี่ยมันก็คงไม่ได้เพียงพอสำหรับการรักษาผู้ป่วยรายนี้นะครับ เพราะว่าก้อนมันก็น่ารำคาญอยู่ นอนตะแคงก็ไม่ได้นะครับ หมอก็เลยฉายรังสีไปสองคอร์สนะครับ คอร์สละห้าครั้ง สองคอร์สก็ห่างกันประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ พอฉายรังสีไปคอร์สแรกจบก้อนก็ยุบลง นี่คือแผนการฉายรังสีนะครับ นี่คือหลังจากที่ผ่านคอร์สแรกไปแล้วก็จะเห็นว่าก้อนมันยุบลงเราก็ฉายต่อนะครับ ที่ก้อนตรงนี้ พอย้อนกลับมาผ่านไปประมาณสักครึ่งปีถึงหนึ่งปีเราก็ทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ในระหว่างครึ่งปีถึงหนึ่งปีเนี่ยผมก็ส่งผู้ป่วยไปหาคุณหมอทางด้านอายุรศาสตร์เคมีบำบัด เนื่องจากผู้ป่วยรายนี้เนี่ยมีอาการแพร่กระจายของมะเร็งไปด้วยนะครับ ไปที่เยื่อหุ้มปอด ไปที่กระดูก แล้วก็ไปที่ต่อมหมวกไต ซึ่งแน่นอนครับคนไข้ก็เป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายแล้ว รักษาก็คงไม่หายขาดนะครับ ได้แค่เพิ่มคุณภาพชีวิตยืดอายุนะครับ แล้วก็บรรเทาความทรมาน สิ่งที่เห็นก็คือว่าหลังจากฉายรังสีแล้วก็ให้ยาเคมีบำบัดแล้วเนี่ยก้อนที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ก็ราบเรียบนะครับ พอเปิดหน้าอกผู้ป่วยดูเนี่ยแผลต่างๆก็หายหมด แทนที่คนไข้จะต้องไปนั่งทำแผลที่โรงพยาบาลทุกวัน ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปทำแผลแล้ว แผลเหมือนคนปกติ คนไข้มีความสุข มาหาหมอเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็ ดีมากนะครับระหว่างนี้ก็คงจะต้องให้ยาเคมีบำบัดต่อไปเพื่อชะลอการเติบโตของก้อนมะเร็งบริเวณอื่นๆนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ชี้ให้เห็นว่าเวลาที่มีความทุกข์ทรมานหากท่านไปรักษาแพทย์ทางเลือกเขาก็ช่วยอะไรท่านไม่ได้นะครับของอย่างนี้จะต้องมาหาแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็ต้องอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญก็จะสามารถที่จะบรรเทาความทรมานได้อย่างดีคนไข้มีความสุขหมอก็มีความสุขด้วยวันนี้สั้นๆแค่นี้นะครับสวัสดีครับ